โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตกใจเบิด เกือบเป็นเหยียบ เมื่อกี้ยามเบ็ดอยู่นี่ กำลังย่างมา
ระวังตัวปลา
อุ้ย มันเอาปลาบู่มันได้ใส่ไอ้ อุ้ย พี่น้อง งูตะเตือไงมึงครับ นี่ นี่ นี่
งูปลาบู่กินเบ็ด
อุ้ย มึงมันกิน
มันดึงมา
มันกินได้บ่ไอ้เจ้าว่า
ได้ มันก็ต้องกินได้ มันปากมันปานนี่
บ่แม่นงูเห่าเด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นงูตะเตือเนาะ
แม่น
หรืองูปลานี่แหละ โอ้ย ข่อยตื่นเบิด เอาไอ้ เดี๋ยว โอ้ มันกินเองเด้วะ
อันนี้ครับ ตันทันครับ
อุ้ย
ปักมัน
เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่งปากมันติ
เบิ่งปากมันพี่น้อง
มันขยายตัว เบิ่งติมันติกินหลุม
อุ้ย
บาดนี้มันก็สิขยาย
เจ้าอย่าส่องมา มันสะท้อนไฟ ปลาบู่ไง เสร็จอาหารมื้ออื่นเนาะ ไอ้เหี้ยเจ้าเนาะ
<laughs> ว่าสิอิ่มแล้ว
มันวางได้วะ โอ้ย มึงครับพี่น้อง ผมก็ตื่นเบิด เกือบมันเหยียบเมื่อกี้ ตกใจเบิด นึกว่าขอนไม้เมื่อกี้นี่ เขามาฝนมาโพดเด้
ตัวงูกับปลานะ
นี่นะ กำลังยามเบ็ดอยู่เมื่อกี้หลังหนึ่ง ย่างมานี่ พี่น้องเมื่อกี้